อ๊อด อ๊อด อี พี นี้ผมจะพาทุกคนไปที่ท่าเรือ Sahathai จะไปดูพิธีการศุลกากรขาออก ครั้งนี้ผมลงทุนนั่งรถไปกับรถเทรลเลอร์ และที่สำคัญที่นี่มี KPI สามสิบ นาที หลังจากตู้ gate in เข้าไป อยากให้ทุกคนมาพิสูจน์ร่วมกันกับผมว่าจะได้จริงหรือไม่ พีคไปกว่าพีครอบนี้เรามีการเอ็กซเรย์ตู้คอนเทนเนอร์ไปดูกันว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง และตอนท้ายจะพาทุกคนไปที่ Vertical Warehouse ซึ่งเป็น free zone ที่แรกของประเทศไทย จะหรูหราหมาเห่าขนาดไหนฝากติดตามชมอ๊อดอ๊อด อี พี นี้นะครับ ทุกคนครับ ตอนนี้ผมพาทุกคนมาอยู่ที่ท่าเรือ Sahathai ครับ ซึ่งเป็นท่าเรือที่อยู่ในจังหวัดสมุทรปราการไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครของพวกเรานะครับ วันนี้จะพาทุกคนมาดูขั้นตอนวิธีการในการส่งออกหลังจากเราบรรจุตู้ทาง Sahathai ครับ มีการแจ้งว่าหลังจาก gate in เข้าไปข้างในจนถึงคืนตู้เนี่ยใช้เวลาไม่เกิน สามสิบ นาที ซึ่งเป็น เค พี ไอ ของทางท่าเรือ Sahathai เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปพิสูจน์ดูว่าเป็นยังไงบ้างครับ พี่ครับพี่ครับ ผมมาคืนตู้ครับ พี่อานนท์สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ขอคำแนะนำหน่อยครับ เพิ่นผมจะเอาตู้หนักมาคืนจะส่งออกอะครับ
ได้ครับ
ผมมาจุดนี้แล้วผมต้องทำไงบ้างครับพี่
ครับ ตอนนี้เรามีการตรวจสอบด้วย โอ ซี อาร์ แล้ว เบอร์ตู้ทะเบียนรถทุกอย่างเลยครับ
อ่าฮะ
ก็จะมาโชว์ตรงหน้านี้เลยครับ
อ๋อแสดงว่าผมต้องยิงใบกำกับตู้มาก่อนถึงผมจะคืนได้ใช่ไหมเขาก็จะเช็คในใบกำกับกับของจริงเนี่ยว่ามัน
ถูกต้องครับ
match กันไหมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถ้าสมมุติมัน match ทุกอย่างก็คือไปได้เลยอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ แมทเป็นจีนแล้วสามารถไปได้เลย
อ๋อถ้าเป็น green นี่คือไปได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
และสำหรับตู้ที่เป็น Red Line นะครับ จะต้องดำเนินการยังไงบ้าง เดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการให้ครับ
พี่ครับสวัสดีครับเพิ่นตู้ผมมันโดน
สวัสดีค่ะ
red line อะครับพี่ผมต้องทำไงบ้างครับเนี่ย
ค่ะ อ่าเคสนี้นะคะ เดี๋ยวน้องนะคะต้องทำการเอกซเรย์กับทางกรมศุลกากรด้านในนะคะ
ครับพี่
โดยที่อาจจะมีทีมของเอกซเรย์ค่ะ เขาจะไม่แนะนำการทางเข้ารถของศูนย์เอกซเรย์ให้นะคะ แต่ว่าพอเรารถจอดเสร็จแล้วค่ะ น้องต้องลงจากรถนะคะ เข้ามาที่ร่างกาย
อ๋อมันจะอันตรายใช่ไหมครับโอเคครับพี่
ใช่ค่ะแต่จะมีเจ้าหน้าที่ทางกรมศูนย์เอกซเรย์นะคะ เขาจะประกาศแจ้งให้ทราบนะคะ
โอเค
พอเวลาเอกซเรย์เสร็จนะคะ ทางกรมศุลนะคะ เขาจะให้น้องไปนำฟิล์มเอกซเรย์ค่ะ ข้างรถเอกซเรย์นะคะ
โอเคครับ
พอนำฟิล์มเสร็จแล้วค่ะ น้องก็เอารถออกจากศูนย์เอกซเรย์นะคะ แล้วก็มาหาพี่อีกครั้งหนึ่งค่ะ
มาหาพี่อีกครั้งหนึ่งแล้วเอกสารนี้ผมต้องเอาไปไหมครับ
ใช่ อันนี้ไม่ต้องค่ะ ฝากไว้ที่พี่ค่ะ
อ๋ออันนี้ฝากไว้ที่นี่ใช่ไหมครับเดี๋ยวผมไปติดต่อศุลกากรก่อนแล้วเดี๋ยวผมกลับมาหาพี่อีกทีนะครับขอบคุณครับพี่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
เพลินผมเอาตู้มาคืนครับแล้วมันขึ้น
ครับ
red line ผมเลยไปติดต่อพี่ที่ป้อมนั้นเขาบอกว่าให้มาติดต่อศุลกากรแล้วผมต้องทำยังไงบ้างครับพี่
ครับ ครับ เดี๋ยวผมขอรับเอกสารก่อนนะครับแล้วอ่าคุณเอารถเข้าไปเอ็กซเรย์ได้เลยนะครับพอเอ็กซเรย์เสร็จแล้วนะครับ
ได้ครับพี่
เดี๋ยวเอาผลเอ็กซเรย์นะครับแนบกับเอกสารไปยื่นที่ตู้ส้มเล็กเหมือนเดิม
ครับพี่ ครับผม โอเค โอขอบคุณมากครับพี่ครับ
ครับ ครับผมครับผมสวัสดีครับ เชิญรถเข้าได้เลยครับ
หลังจากผ่านพิธีการมาแล้วตอนนี้ผมอยู่ในรถที่จะยกตู้ของเราออกแล้วครับพี่คนขับกำลังขับไปครับเขาจะยกตู้ข้างหลังแล้วนี่ครับให้เห็นกันแบบชัดๆเลยว่าตู้เราผ่านพิธีการเรียบร้อยแล้วแล้วก็คืนตู้หนักเรียบร้อยแล้ว reach stacker กำลังยกขึ้นไปอ๋อเราจอดรถนิ่งๆแล้วเขาจะยกลอยขึ้นมาจริงๆการส่งออกไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับเพียงแต่ว่าเราเลือกผู้ประกอบการโลจิสติกที่ให้บริการเราเนี่ยให้เป็นมืออาชีพให้รู้ขั้นตอนการทำงานผมว่าง่ายมากสะดวกรวดเร็วแล้วก็สามารถขยายกิจการของท่านเนี่ยไปยังต่างประเทศทั่วโลกได้เลย ตอนนี้เราอยู่ที่ท่าเรือ Sahathai ที่เป็นจุดที่เราคืนตู้หนักเมื่อสักครู่ครับตรงนี้เขาเรียกท่าเรือตู้คอนเทนเนอร์มันเป็นตู้คอนเทนเนอร์ที่เขาใช้นำเข้าส่งออกส่วนตรงนู้นก็เป็นท่าเรือ barge เป็นท่าเรือขนส่งในประเทศเพราะ Sahathai เนี่ยเขามีเรือ barge ขนส่งระหว่างท่าเรือ Sahathai แล้วก็ท่าเรือแหลมฉบังเขาขนนี่นะเขามีเรือ barge ให้บริการทุกวันเลยนะแล้วก็มีเรือ barge ถึงสิบลำในการขนตู้ระหว่างท่าเรือแหลมฉบังแล้วก็ท่าเรือ Sahathai จริงๆต้องบอกว่า Sahathai เป็นท่าเรือเอกชนที่ใกล้กรุงเทพมากที่สุดเลยนะหลายคนอาจจะยังไม่คุ้นชินหรืออาจจะยังไม่คุ้นเคยที่จะใช้บริการที่ท่าเรือ Sahathai แต่พี่บอกได้เลยว่ามันสะดวกและรวดเร็วมากๆตู้เย็นเนี่ยนะมีปลั๊กให้เสียบถึงสามร้อยตู้เลยเพราะนั้นตู้เย็นที่เข้ามาเนี่ยที่ Sahathai เนี่ยต้องบอกสบายมากๆไม่ต้องห่วงเลยแล้วว่าด้านหลังพี่ดูเครนดิอลังการมาก อันนี้เขาเรียก vertical warehouse เป็น free zone นะ คือ Sahathai เนี่ยเขามี free zone ด้วย และตอนนี้เขาก็มาทำร่วมกันกับ Leo Logistics นะครับ Sahathai เนี่ยเขาเป็น vertical free zone แห่งแรกนะของประเทศไทย ปกติ free zone เนี่ยมันจะอยู่แนวราบ แต่อันเนี้ยก็ทำแนวตั้ง มีเป็นชั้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 น มีเก็บไวน์ที่เป็นห้องควบคุมอุณหภูมิ แล้วก็เก็บสินค้าที่เป็นรถยนต์นำเข้า แล้วก็สินค้าต่างๆ เยอะมากมายเลย ถือว่าดีนะ เพราะอะไรรู้ป่ะ free zone อยู่ตรงนี้ใช่ไหมนำเข้าที่ท่าเรือ Sahathai แทนที่ต้องจ้างหัวลงหัวลากอะไรขนไปข้างนอกก็เอามาเก็บที่ free zone ตรงนี้เลยง่าย ไม่ต้องเสียค่าขนส่งแพงด้วย อันนี้เป็น warehouse ที่เป็น general cargo คือเก็บสินค้าทั่วไป ใครจะมาส่งออกจะมาบรรจุสินค้าขาออกก็ได้ หรือว่าเก็บสินค้าทั่วไปก็ได้ Sahathai เขามีรับฝากบริการ เอาฝากไว้ตรงนี้ถึงเวลาบรรจุ แอล ซี แอล ขาออกไปเลย หรือขาเข้าเคลียร์ของเสร็จแล้ว แล้วก็ค่อยมาฝากไว้ที่นี่อยากได้ของก็ค่อยมาเบิกออกไป หลังจากที่ Sahathai เขาเข้ามาเป็น member LOGIZALL เนี่ยก็ทำให้เรารู้จัก Sahathai มากขึ้น เขาอ่ะมีบริการเกี่ยวกับเรื่อง free zone หรือเรื่อง warehouse แล้วก็มีเรือ barge ด้วย ก็ต้องบอกว่าพอมาเป็น member เราเราก็เป็นหน้าที่เราอ่ะที่ต้องเข้าใจว่า member เราเนี่ยเขาทำธุรกิจประเภทไหน แล้วเขาเนี่ยจะช่วย support member เนี่ยใน network ของ LOGIZALL ได้ยังไงบ้าง แป๊บนะแป๊บนะ ฮัลโหลจ๋าว่าไง ใช่ครับ ผมอยู่ Sahathai ครับ ฮะ มีตู้ขาเข้า จะให้ผมไปจ่ายค่าภาระการท่า โอเค ได้ได้ได้ โอ้โห ใช้คุ้มเลยนะวันนี้ทำขาออกและทำขาเข้า ใบขนยิงแล้วใช่ไหม โอเค ส่งรายละเอียดเอกสารมานะ ใช่ข้างหน้าผมเนี่ยเป็น customer service เราสามารถจ่ายค่า port charge storage charge ค่าภาระการท่าทุกอย่างได้เลย โอเค ส่ง detail มา เดี๋ยวผมไปดำเนินการให้ โอเคครับ โอ้โห มีงานขาเข้ามาให้ทำอีกแล้วครับ ที่ออฟฟิศโทรมาบอกว่าให้ช่วยไปจ่ายค่า port charge ที่ Sahathai หน่อย บังเอิญโชคดีนะ เรายังไม่ได้ออก ก็เลยเดี๋ยวจะไปจ่ายภาระการท่าที่นู่นครับโอ้แอร์เย็นมากเลยที่นี่
เชิญหมายเลขหนึ่ง
โอ้โหกดบัตรคิวก็ได้คิวเลย โอ้โห สะดวกรวดเร็วมาก ขอกินน้ำหน่อยนะครับ ตอนนี้ผมรับบัตรคิวมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะรอคิวเพื่อจ่ายค่าภาระของการท่าเรือ เวลาเราตรวจปล่อยนะ เราก็มาเดินพิธีการศุลกากรที่ศุลกากรใกล้ๆนี้เลย ติดกันตรงนี้เลย แล้วก็จ่ายค่าภาษีได้ที่นี่เลย ส่วนตรงนี้ก็เป็นจ่ายค่าภาระการท่า ที่นี่นะ นอกจากกรมศุลกากรนะ ก็มีประมง มีอย.มีเกษตร แล้วก็มีปศุสัตว์ เพราะฉะนั้นครบจบในที่เดียว ถ้าเราจะต้องมีไปเดินใบอนุญาตต่างๆ เดินบริการที่นี่ได้เลย แถมที่นี่มีน้ำดื่มให้กินด้วยฟรี
โอ้โห มีโบชัวร์วางด้วย การตลาดดีเยี่ยม หู Sahathai นี่ทำอะไรเยอะแยะเนี่ย นอกจาก port แล้วยังทำ container yard ทำ ซี วาย มีท่าเรือ barge อีก หูทำทุกอย่างเลย มีครบจบในที่เดียวจริงๆ ฮัลโหล เรียบร้อย จ่ายภาษีเดินพิธีการเรียบร้อย ค่าภาระทุกอย่างครับ ตู้ได้ยัง โอเค โอเค ผมรอข้างหน้านะ เดี๋ยวผมไปเลย โอเคครับครับ เจอกัน เจอกัน
ตอนนี้เราดำเนินพิธีการศุลกากรขาเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นผมก็จะมารอรับตู้หนักเพื่อนำไปส่งลูกค้าต่อไปครับ ต้องขอบอกเลยนะครับว่ามา Sahathai วันนี้เป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ที่ดีมากๆเลย Sahathai มีบริการที่ครบครันสะดวกและรวดเร็วมากๆ สำหรับวันนี้ผมขอตัวไปส่งสินค้าก่อนนะครับ สวัสดีครับ